ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับห้อง Jackky Shooter Channal นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวเรื่องปืนกระบอกใหม่ที่เพิ่งส่งมานะครับ ก็เป็นปืนของทางลูกค้าทางบ้านนะครับ เป็นปืน Derya ลำ เก้าจุดห้า นะครับ เอามาทำเซตระบบทั้งหมดนะครับ เซตระบบทั้งหมดเหมือนกับตัวที่ผมรีวิวไปนะครับ ปัญหาของปืนก็คือ หนึ่ง ยิงเลือกลูกบางชนิดนะครับ สอง ก็คือระบบไม่ลื่นไม่ไหลนะครับ มีแรงกระแทกค่อนข้างสูง มีแรง recoil ค่อนข้างหนัก นะครับ ก็มาเซตระบบให้ลื่น ให้เหนี่ยวไกง่ายขึ้น น้ำหนักไกเบาลงนะครับ ระยะเซตไกสั้นลง ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ เป็นปืนตัวไหนสีอะไรนะครับ แต่รู้ว่าเบื้องต้นว่าเป็น เก้าจุดห้า นะครับ เปิดกล่องดูกัน เปิดกล่องดูกัน โอเค นะครับ ตอนนี้ปืน เราก็เห็นแล้วนะครับ เป็นปืนลำกล้อง เก้าจุดห้า นะครับ อ่า บอกนี้เลย เป็นปืนลำกล้อง เก้าจุดห้า ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นตัวยอดนิยมอยู่นิดนึงนะครับ ตอนนี้เราใช้กันเยอะ เนื่อง เนื่องจากว่า มันเป็นตัวที่ขนาดเล็กนะครับ พกพาง่าย กระทัดรัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาบางบางคนนะครับ จะเจอปัญหาเรื่องเลือกลูก ยิงแล้วไม่ไม่ไม่สามารถยิงได้นะครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องการกระสุนเลือกลูก ป้อนไม่ได้บ้าง คัดไม่ออกบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้จบไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยรีวิวให้ดูอีกทีนึงว่า หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ปืนยิงเป็นยังไงนะครับ ปืนกระบอกนี้มาจากห้างปืน ห้างปืนปิยะนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย และเป็นผู้อาเป็น dealer เกี่ยวกับ Derya Mk12 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวสั้นหรือตัวยาวนะครับ ก็ติดต่อร้านปืนปิยะไปได้นะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากทำเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ test ก่อนทำนะครับ แต่เนื่องจากว่า รับข้อมูลมาจากทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วว่า หนึ่ง เลือกลูก สอง ไกหนักนะครับ สาม ระบบระบบลูกเลื่อน แข็ง ยิงแล้วรู้สึกว่าแรง recoil ค่อนข้างหนัก ก็ขอเวลาสักประมาณ เต็มที่นะครับ ถ้าผมทำเต็มที่ทั้งทั้งแบบลากเวลากันจริงๆเลยก็ไม่น่าจะเกินสามวัน แต่ถ้าทำแบบตามเวลางานปกติก็คือทำเช้าเลิกห้าโมงเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณห้าวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอดูนะครับรอดูรีวิวกระบอกนี้ หลังจากทำเสร็จนะครับ มันก็น่ารักดีนะครับเล็กๆกระทัดรัด ก็ยังไงก็ฝากดู อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ของรีวิวกระบอกนี้ ก็ขอให้เป็น คลิปนี้นะครับก็ขอขอเป็นเป็นเป็นคลิป เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวจุดประกายสำหรับคนที่เล่นลำ เก้าจุดห้า นะครับ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าว่าไม่มั่นใจหรืออยากให้ปืน ยิงนุ่มๆลื่นๆนะครับ ก็ ลองส่งมาหาผมดูนะครับ แล้วผมจะแก้ไขให้ให้ให้ดีที่สุด แล้วก็รับรองได้ว่าถึงมือผมต้องอร่อย ยังใช้สโลแกนเดิมนะครับ อยากอร่อยต้องถึงมือผมนะครับ ลองดูได้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามคลิปต่อๆไปผมจะทำคลิปอะไรดีๆออกมาเกี่ยวกับ Derya Mk12 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ modify กำลังคิดอ่า คอนเซปต์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับ การทำคลิปวิดีโอของ Derya Mk12 ว่าผมจะเล่นอะไรกับมันต่อนะครับ แต่สำหรับคนที่สนใจจะส่งมาปรับระบบก็ยินดีต้อนรับเสมอครับ ก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ในช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ